โอ้ย
สวัสดีครับผมยินดีเข้าสู่ช่องผมชื่อตี๋นะครับคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูวิธีการใส่ กรอบพระแบบอย่างนี้นะครับเป็นการพับหลัง พอดีเมื่อวานมานั่งคุยกับเพื่อนเนาะเพื่อนมันลองใส่เองนะว่าทำไมมันใส่ยากจังไม่เหมือนมึงใส่วะ <laughs> ว่าอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะวันนี้ผมเลยจะมาทำคลิปให้ดูนะครับไม่ยากนะครับถ้าคนเป็นแต่ถ้าไม่เป็นผมบอกเลยว่าพอสมควรนะครับอ่านะครับอุปกรณ์นะก็จะมีเป็นหมาล่านะครับเอาไว้รูดไว้พับนะครับค้อนนะครับค้อนแบบนี้ต้องขึ้นสนิมด้วยนะครับถึงจะดีนะมันขลังอันนี้ผมใช้ก็จะเป็นลูกเต๋าแบบนี้ แต่ถ้าช่างบางคนก็อาจจะไม่ได้ใช้นะจะเป็นไม้หน้าโต๊ะนะครับแล้วก็กรอบพระจะเป็นแบบอย่างนี้นะครับกรอบพระหนึ่งใบที่ยังไม่ได้พับหลังอะไรมานะครับนี่จะเป็นแบบนี้สองแผ่นหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับสวยด้วยอ่ะเริ่มต้นเลยครับอันดับแรกแล้วก็เอาผ้านะครับวางไว้ก่อนเลยเอาพระ นะครับมาใส่เอาพระมาใส่แบบนี้นะครับ นี่อันนี้เป็นงานสั่งทำนะข้อดีของงานสั่งทำคือว่าเราไม่ต้องเจอเทียนแล้วนะครับนี่นะครับมันจะไม่ต้องใส่เทียนละ ก็คือพอดีเลยอ่ะเดี๋ยวดูนะถ้าคนไม่เป็นอ่ะก็พอสมควรนะผมว่าก็ยากอยู่นะแต่ถ้าคนเป็นแล้วมันไม่ยากครับ อ่ะอันดับแรก เอาทองนะครับลองวางดูก่อน อ่ะวางให้มันพอดีให้มันหล่นลงไปแบบนี้นะเสร็จปั๊บอันนี้จะเป็นของการล็อกจิกมุมไว้ก่อนครับยังไม่ใส่นะ สมมติเอาอย่างนี้หนึ่งทีก่อนจิกจึ๊กนะครับไปละหนึ่งทีคือให้กรอบมันอยู่ในนี้ไปก่อนนะครับอ่ะจิกแล้วสองมุมอันนี้มุมที่สาม จิกมุมอันนี้มุมที่สี่ มุมที่สี่ จิกมุม อ่ะสมมติถ้ามันยังไม่อยู่ก็เพิ่มอีกได้นะ ฟึบนี่ ไล่ไปเรื่อยแล้วอ่ะพอเสร็จปั๊บคราวนี้ แล้วแต่คนครับเริ่มไม่เหมือนกันนะไอ้บางคนผมอาจจะเริ่มแถวนี้ก่อนฟึบหนีบเข้ามาหนีบเข้ามา ครับเห็นจากขั้นตอนนี้นี่ผมยังไม่มีค้อนเลยนะยังไม่ใช้ค้อนนะใช้แต่อันนี้อย่างเดียวรูด รูดรูดรูดแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะว่างานมันเนียนขนาดไหน อ่ะนี่ คราวนี้เริ่มแล้วนะเราจะใช้ค้อนกันละก็ค่อยๆไล่เลยนะครับ ถ้าเป็นภาษาบ้านๆก็ผมจะใช้คำว่าค่อยๆนวดไปนะ ไม่ได้ใส่โป้งเดียวได้เลยนะครับมันจะค่อยๆนวดไปให้มันเข้าเหลี่ยมเข้าร่องเข้ารอยมันก่อน ลองสังเกตกรอบพระของตัวเองด้านหลังดูนะครับว่าช่างเขาพับไว้ให้เนียนไหมนะครับ อ่ะคราวนี้พอสังเกตนะให้ดูใกล้ๆตอนนี้อันนี้คือยังไม่เสร็จนะครับ สังเกตว่าตอนนี้แผ่นหลังเนี่ยมันไปอยู่ในในนี้หมดละนะครับ คราวนี้เราจะเริ่มทำให้มันเนียนละไปดูนะครับ อ่ะเหมือนเดิมครับนวดเลยแต่คราวนี้เรานวดให้มันพับแล้ว ใช้เวลาไม่ไม่กี่นาทีนะครับ เสร็จแล้ว ถ้าเข้าใจหลักการมันนะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ คราวนี้ก็ใช้หมาล่านะครับ ก็คืออันนี้รูดนะครับ รูดจะเลื่อนจากไหนไปไหนก็ได้ครับ ไม่เกี่ยว แค่ว่าจุดไคลแม็กซ์ของมันให้งานมันเนียนนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย ไม่ต้องใส่เทียนด้วย งานเนียนๆเลยนะครับ ใบนี้เป็นทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็ม เดี๋ยวเราไปดูรูปถ่ายกันดีกว่าเนาะ อ่าครับผมหลังจากใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โฟกัสไหมเอ่ย เห็นเนาะ โฟกัสไหม ไม่โฟกัสเลยเหรอ อ่า นี่นะครับ ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีนะครับสำหรับคนที่เป็นเนาะ อ่าถ้าคนไม่เป็นอยากหัดเองก็ลองไปซื้อกรอบเปล่าลองไปใส่ดูเองได้นะครับผม ถ้าอยากหัดก็แนะนำเป็นกรอบเงินก่อนจะใส่ง่ายกว่า เพราะเนื้อเงินจะค่อนข้างนิ่มนะครับ แล้วก็พี่ๆท่านใดนะครับ อยากเห็นคลิปอะไรเกี่ยวกับเครื่องประดับเพชรทองพลอยกรอบพระต่างๆนานาขบวนการผลิตนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพาทำให้ดูกันครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ เออเดี๋ยว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
โอ้ย